ชาว Stock Photo ทุกท่านเลยกันครับสำหรับวันนี้ก็คง ยังไงอะ คงจะได้แบบ ลิ้มรส ราคาที่เป็นแบบถ้าใครอยู่ Freepik อยู่แล้วก็คงจะเคยชินนะครับแต่ว่า มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะนะครับสวัสดีทุกท่านเลยกันนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับวันนี้ก็เห็นเพื่อนๆเข้ามาที่ Freepik เยอะนะครับก็เลยอ่ะวันนี้ก็เลยมา สอนวิธีสมัครกันเลยแล้วกันนะครับสมัครนะครับ ก็ เอาง่ายๆคือสมัครผ่านลิงก์ผมก็ได้นะ ผมให้คำปรึกษานะครับ โทรมาตอนนี้ท่านจะได้รับพิเศษ <laughs> ได้นะครับก็ Freepik ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ยังแบบเพิ่งเปิดมาก็ไม่เท่า Shutter นะครับแต่ว่า ก็มีความที่มีความอินดี้มีความอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็พยายามนะครับก็คือหมายถึงว่าพยายาม ถ้าส่งงานที่นี่เดี๋ยวผมอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้ดูว่า เราจะสมัครยังไงกันบ้างอย่างแรกนะครับพร้อมคำแนะนำต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเอา donate ออกก่อน <laughs> ผม โอเค วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของนะครับการสมัครนะครับการสมัคร ที่ Freepik แล้วกันนะครับ สมัครที่ Freepik ผมใช้สไลด์แบบนี้แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับเดี๋ยวผมขยายนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเค ขยายมันเต็มๆหน่อย จะได้แบบ โอเคเห็นกันนะครับเสียงชัดเนาะ นะครับ ใครที่โดนบล็อกนะครับใครที่โดนบล็อกก็คือมันมีหลากหลายแบบนะครับก็คือ1โดนบล็อกโดยการสอบไม่ผ่านอาจจะ 2-3 ครั้งขึ้นไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของ support เขาเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงแรกๆเนี้ยผมสามารถอีเมลไปบอกแล้วก็แก้ไขอะไร ของเขาได้นะ แต่ว่า หลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นแบบ กฎตายตัวมากขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาถ้าจะสอบเนี่ย ก็คือ อย่าพยายามนะครับอย่าพยายามแบบยังไงอ่ะอย่าพยายามตะบี้ตะบันส่งอย่าพยายามเอาภาพที่มันซ้ำกันส่งเวลาสอบคละภาพนะครับภาพต้องเป็น commercial นะครับภาพต้องดูดีนะครับ พูดไปก็อาจจะว่าเว็บนี้เรื่องมากไม่ส่งแล้วอ่ะก็อันนี้ก็แล้วแต่ <laughs> แต่ละคนแล้วกันนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ภาพจากทริปนะครับ สมมุติว่าไปถ่าย 2 คน 3 คนเนี่ย จะส่งไม่ได้ เพราะว่าถ้ามัน detect เจอมันก็จะโดนแบนนะครับ รวมไปถึง ภาพที่เอามาจาก ถ้าเป็นสายเวกเตอร์ สมมุติว่าไปโหลดจาก Freepik มาแล้วเอาสเก็ตดาวเอานู่นนั่นนี่มาถ้ามันตรวจเจอก็โดนเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นสร้างงานด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อีกหลากหลายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มการสมัครกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายข้างหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างแรกใครที่กดนะครับ กดลิงก์ผมมาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้แล้วกันนะครับ พอเจอหน้านี้ปุ๊บ เรากดที่ Join Now นะครับนะกดปุ๊บแล้วไปเลยนะครับ กด Join Now เสร็จนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้า นี้นะครับพอหน้านี้ก็ username คุณจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนอีเมลก็ใช้อีเมล ส่วนตัวใช้อีเมลที่มันอาจจะแยกก็ได้หรืออีเมลทั่วไปที่คุณใช้อยู่นะครับ Password ตอนนี้เขาให้ใส่สัญลักษณ์ 1 ตัว ตัวอักษรใหญ่ 1 ตัว ตัวอักษรเล็ก 1 ตัว แล้วก็ตัวเลขนะครับ ต้องมีนะครับ จากนั้นอย่าลืมติ๊ก I do not wish to receive news อะไรเนี่ย อย่าลืมรับข่าวจากมันหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ยืนยันตัวตนกด sign up นะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วเราก็บอกว่าถ้าใครอยากซื้อแพ็คเขาก็ yes ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากยังไม่อยากซื้ออยากเป็นผู้ขายอย่างเดียวก็กด no นะครับ แล้วก็กด continue without getting the pack ไปนะครับ แล้วก็จะมาถึงไปดูที่อีเมลเรานะครับไปดูที่อีเมลเราก็จะมี ลิงก์ตัวนี้นะครับ สามารถคลิกที่ confirm นะครับ หรือว่า คลิกที่ confirm หรือว่าคลิกที่ Freepik ตรงนี้ได้นะครับ ครับ จากนั้นก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้าล็อกอินนะครับ เราก็ล็อกอินที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ตามรหัส password ที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาในนี้นะครับ เข้ามาในนี้ปุ๊บเราก็ กดนี้ครับ become contribute ที่มุมบนขวามือ นะครับ มุมบนขวามือนะ คลิกเสร็จเราก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ก็อ่านรายละเอียดหน่อยนะครับมาถึงจุดนี้เราก็จะ ต้องทราบก่อนว่า ในลักษณะของ การขายที่ Freepik เนี่ยมันจะมีสัญญาต่อภาพเนี่ย1 ปีนะครับ คือใครที่เข้ามาสมัครแล้วภาพอยากลบอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถลบได้ ฉะนั้นเวลาส่งภาพต้องพิจารณาดูดีๆก่อน เพราะว่าถ้าจะลบก็ต้องอีเมลไปลบเท่านั้น หรือมีปัจจัยอะไรถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอเขาก็จะขายรูปนั้น ไปปีหนึ่งถึงจะลบได้นะครับ ครบปีนะครับ ถึงจะลบได้ โอเคนะ กด I accept แล้วก็ไปต่อนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เขียน จริงๆ ผมก็ได้งานจากFreepik แบบเนี้ย เยอะอยู่นะ เพราะว่าเขาตามมาจาก port เนี่ยเราก็ Public Author นี่ก็ ใส่เข้าไปว่าเราจะเอาชื่อเป็นอะไรนะครับ ประวัติโดยย่อของเราเว็บไซต์มีไม่มีไม่ใส่ก็ได้ Location ใส่ก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็เอาเป็นภาษาอังกฤษแหละเนาะว่าภาษาทั่วไปก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Portfolio ควรใส่ไหมควรใส่นะครับแล้วก็โซเชียลควรใส่ไหมผมแนะนำว่าให้ใส่นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าติดตามงานแล้วสมมุติว่าเขาอยากซื้องานตัวนี้ไปใช้ มากขึ้นเขาโดยที่มันนอกเหนือ license ของ Freepik อย่างเงี้ยเขาก็จะติดตามเรามานะครับโอเค ต่อไปก็มาถึงนี่นะครับเขาก็ถามว่า รู้จักเราได้ยังไง แล้วก็แล้วแต่เราจะนะครับไม่มีว่า ไม่มีชื่อผมในนี้นะ <laughs> แล้วก็กด next นะครับ โอเคจากนั้นกด next มันก็จะเข้ามาที่หน้ารวมนะครับ อย่างแรกที่เราจะไปดูก็คือมันจะมีกระดิ่งแล้วก็มีสีเหลืองอย่างนี้2 2นะครับก็คืออยู่มุมขวามือด้านบนนะครับ เราก็เลือกที่ไปอัพ ID ก่อนอัปโหลด UID ก็คืออัปโหลด บัตรประชาชนนะครับเตรียมบัตรประชาชนชัดๆนะครับก็ถ้าคลิกปุ๊บนะครับเราก็จะเข้ามาหน้าล็อกอิน ใส่อีเมลแล้วก็ password เดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาแยกหน้า Invoice หน้า Tax หน้าอะไรกันหมดแล้วนะครับหน้า Tax อะไรกันหมดแล้วนะครับ ก็คือ ทุกอย่างจะแยกกันนะครับ Freepik ก็อยู่ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยูโรนะครับก็มีคำถามขึ้นมาเนาะ คำถามขึ้นมาเดี๋ยวผม ดูก่อนเอาขึ้นหน่อยได้ไหมผมจะดูปึ๊บ เขาบอกว่า Freepik ให้ค่าตอบแทนยังไงเห็นมีรูปฟรีดีๆเยอะยังไม่เข้าใจระบบแจกฟรีก็เลยกลัวๆยังไงไม่รู้นะครับนะ ผมจะบอกว่าระบบ Freepik ก็คือระบบ ร่วมกันรับร่วมกันจ่ายก็คือหมายถึงว่า แต่ละวันเนี่ยมันจะเอามวลรวมของการดาวน์โหลดทุกอย่างนะครับมาคำนวณว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 0.75 ยูโรจนถึงประมาณ 0.8.9 นะครับนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีงานดีๆนะครับ ส่วนที่เขาแจกฟรีจริงๆแล้ว มันจะเป็นในส่วนของ contributor ที่เป็นแบบ exclusive บ้างเป็นแบบขายแบบ ขายสิทธิ์ให้เอาไปขายต่อคือเราจะไม่ได้โหลดนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้มันมีหลายระบบนะครับ ก็คือถ้ายัง ส่วนมากทุกวันนี้ถ้าคนเข้ามาก็จะเป็นพรีเมียมหมดเลยก็คือจะเป็นระบบแบบดาวน์โหลดนะครับ โอเคนะครับก็คงจะ ชัดเจน นะครับ คือ Freepik เนี่ยมันก็มีการเอาภาพไปใช้แบบผิดๆเยอะแยะนะครับถ้าเห็นเราก็ report ไปถ้าไม่เห็นก็ต้อง มันก็มีทุกที่แหล้วเนาะโหลดมาแต่ไม่ว่าจะเป็น Shutter Adobe อะไรมัน ก็มีหมดนะครับที่เอาภาพเราไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับแต่ก็ ก็ต้องทำใจบ้างถ้าเห็นก็ report กันไปนะครับ โอเค ต่อไปก็คือเนี่ยเรามาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ ใส่อัปโหลด ID อัปโหลดบัตรประชาชนเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นใบภาษีนะครับ ภาษีเนี้ย เราจะไม่ได้กรอกแบบShutterstock นะครับ ที่เป็นแบบ W8 W8 BEN อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันคนละสนธิสัญญานะครับ ฉะนั้นแล้ว Freepik ถ้าใคร ส่งใบภาษีอยู่แล้วก็ใช้ใบเสร็จนะครับ ใบอะไรที่ออกจากสรรพากรก็ได้ ใบเสร็จปงด9091 นะครับ สามารถนำพวกนั้นมาใส่ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่บัญชี PayPal หรือ Payoneer ด้วยนะครับ แต่ผมสำหรับผมเป็น partner กับ Payoneer อยู่ยังไงแนะนำนะครับ ไป Payoneer ก็จะได้ rate ที่ดีกว่านะครับ สมัครตามลิงก์ของผม ได้เหมือนเดิมนะครับ เอาตรงๆก็คือหาค่าไลฟ์ฟรีนี่แหละ <laughs> โอเคครับ จากนั้นวิธีอัปโหลดนะครับ ก็คือในกลับมาที่หน้า dashboard เราก็จะมีคำว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ คลิกอัปโหลดไฟล์ปุ๊บ ครั้งแรกมันก็จะขึ้นว่า เราต้องการนะครับ ภาพที่ดีที่สุดและงานดีไซน์ที่ดีที่สุดประมาณนั้นแม่พูดเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่มันเรื่องจริงนะเขาก็อยากได้ตรงนี้แหละจริง ๆ นะครับIn this first step นะครับก็คือ เราต้องมีงาน 20 งานนะครับ 20 งานที่นี้คืออะไรบ้าง ถ้าเป็นภาพถ่าย ก็ จะมี recommend อย่างนี้นะครับ เอาเวกเตอร์ก่อนแล้วกันฝั่งนี้นะครับ เวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ควร มีไฟล์ EPS บวก JPEG นะครับ2ไฟล์เนี่ยเขาจะนับเป็น 1 งาน 1 ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ ขนาดไม่เกิน 80 เมกนะครับนะ RGB color นะครับ Preview must be between นะครับ ก็คือ JPEG เนี่ย ขั้นต่ำนะครับ พิกเซลขั้นต่ำด้านกว้างด้านยาวก็แล้วแต่ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ และก็ไม่เกิน 8,000 นะครับ title ควรมีก็ฝังไปในทั้งคู่ครับ ฝังทั้ง EPS แล้วก็ JPEG เข้าไปนะครับ มาถึงไฟล์ PSD นะครับ PSD นะครับ ก็จะรับอยู่ช่วงประมาณกันนี้คือขนาดนะครับ 1.5 เมกะไบต์ถึง 250 เมกะไบต์นะครับ and JPEG Preview ก็คือไฟล์ PSD 1 อัน แล้วก็ JPEG Preview อีก 1 อัน คล้ายๆกัน นะครับ Color ก็เป็น sRGB Adobe RGB Photo RGB หรือ P3 นะครับ Preview ก็คือเหมือนกันครับ ขนาดไม่ต่ำกว่าภาพ JPEG นะครับไม่ต่ำกว่า 2,000 และไม่เกิน 8,000 นะครับ ส่วน Photo ก็ ส่ง JPEG อย่างเดียวนะครับ ขนาดไม่ต่ำกว่านะขนาดสูงกว่าเขาบอกสูงกว่า 1.5 เมกะไบต์ขึ้นไป อันนี้ไม่ บางคนจะหลงว่า 1.5 ล้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือขนาดของไฟล์นะครับ Color ก็เป็น sRGB Adobe RGB Photo RGB นะครับ ใครมีอะไรสงสัยจะถามอะไรก็ถามขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นหน้าจอให้นะครับ Photo ก็มี title มี tag มีอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูระบบการส่งไฟล์ของมันก็จะมีอย่างแรกคืออัปโหลดเข้าไปนะครับ อัปโหลดขึ้นไปเราก็จะมีคำว่า import file พอดีผมไม่ได้แคปมานะครับ import file กด import file ปุ๊บมันจะอยู่ใน not yet submit นะครับ ก็คือไฟล์รอการ ตรวจสอบฝังคีย์อะไรพวกอย่างแล้วมันจะขึ้น error มันขึ้น tag error อะไรต่างๆนะครับ ก็ทีนี้หลังจากเราเคลียร์ ภาพข้อมูลภาพนู่นนั่นนี่ให้มันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมีคำว่ากด send revision นะครับ send to revision ก็คือ submit นั่นแหละนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ under revision นะครับ อย่างแรก ของ Freepik ที่มันจะทำก็คือมันจะปฏิเสธภาพที่ไม่ได้เรื่องก่อนนะครับ คือหมายถึงว่า ภาพที่เขาไม่เอาอะแหละนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ใน rejection ถ้าภาพคุณ 20 ภาพเข้ามาอยู่ใน rejection หมดก็คือคุณจะมีเมลเด้งขึ้นมาว่าบล็อกไปประมาณ 2 เดือน นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า เรา reject 18 เหลือ 2 นั่นคือยินดีด้วยคุณได้ผ่านเข้ารอบนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาจะสอบ ก็คือนะครับ ก็คือ ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่า ควรจะทำยังไงหรือ inbox มาหาผมก่อนก็ได้นะครับ มีคนถามมาว่ายังงงกับระบบภาษีครับ ภาษีก็คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ กรอกภาษีอะไรมากมาย เขาต้องการยืนยันว่าคุณได้เสียภาษีให้ในประเทศคุณหรือเปล่า เขาจะได้เอา แบบฟอร์มนะครับ คือเขาต้องการแบบฟอร์มอยู่ 3 อย่างเดี๋ยว ผมไม่ได้เอาแคปมา ก็คือใบเสร็จรับเงินก็คือจริงๆกรอกที่หน้าเว็บได้กรอกออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอที่เรา ที่ใบเสร็จสุดท้ายใบสุดท้ายที่เขาออกมาให้ครับ แล้วก็เอามาแนบได้เลยนะครับ การยื่นภาษีนี้เป็นการกรอกผ่านทางเว็บไม่ใช่ครับ ต้องมีเอกสารถ่ายรูปแนบเข้าไปนะครับ ต้องใช้ใบจริงนะครับผม ก็ ใบจริงก็คือใบที่ออกจาก สรรพากรนะครับ ก็คือหมายถึง เราต้องไปกรอก รายได้บุคคลธรรมดานะครับ มา เอาใบเสร็จก็ได้ ใบเสร็จที่เป็นขาวๆยาวๆก็ได้ เป็นสีเหลืองก็ได้ ผมเห็นแบบ อย่าถามว่าอย่าถามผมว่ายื่นยังไงนะเพราะว่าผมก็ มีพนักงานบัญชีทำให้ผมอีกที <laughs> ต้องขออภัยเดี๋ยวผมจะให้พนักงานบัญชี มาพูดคุยก็ได้นะครับก็มันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมสอบถามกันขึ้นมาได้นะครับก็ จริงๆก็อยากให้ทุกคนมีรายได้ที่มั่นคงนะครับแต่ก็บอกไว้เลยว่าทุกอย่างมันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวถ้าผม พรุ่งนี้ก็น่าจะ มีแรงแหละเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวผมยังติดไว้อยู่ผมยังติดรีวิวเว็บแต่ละเว็บไว้อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้เอาเรื่องราวที่มันร้อนๆก่อนดีกว่า <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ